พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับรวมถึงท่านที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาคุยกัน ใน topic ว่า รากฐานความรู้สู่การเป็นพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ระดับวิชาการ นะครับ ทางพิพิธภัณฑ์ตำรวจนะครับโดยฝ่ายพิพิธภัณฑ์กองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เรา รับหัวข้อนี้เพราะว่าที่จริงมันตรงกับ เรียกว่าชีวิต ของพิพิธภัณฑ์เรานะครับตรงยังไงนะครับเพราะว่า พิพิธภัณฑ์ตำรวจเนี่ยครับ เรามีประวัติศาสตร์ที่ดำเนินการมาอย่างยาวนานนะครับ เรามีบันทึกว่าเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ โดย นะครับสังกัดกรมตำรวจภูบาลนะครับ ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับณตอนนั้นเนี่ยนะครับ เราตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวเลยคือ นะครับ การรวบรวมวัตถุพยาน นะครับ การที่ตำรวจแต่ละท้องที่ทำงานนะครับเมื่อจับกุมอาชญากรพูดง่ายๆจับกุมคนร้ายได้แล้วเนี่ย สิ่งที่คนร้ายมักจะ ถูก สืบสวนพยานเก็บวัตถุต่างๆก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด นั่นก็คือวัตถุนั่นเองเพราะฉะนั้นคงพูดได้ไม่ผิดนักว่าที่จริงพิพิธภัณฑ์ตำรวจ แรกเริ่มเนี่ยเราเป็น object base คือเกิดจากการสะสมวัตถุ นะครับ ย้ายหลายหน่วยงานนะครับเป็นไปตามยุคสมัยและระบบราชการ นะครับจนมาถึงปัจจุบัน นะครับ ตอนที่เราตั้งพิพิธภัณฑ์ตำรวจขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอก เพื่อเก็บวัตถุพยาน เมื่อวัตถุพยาน มันมากขึ้นมากขึ้นในบันทึกเนี่ยมีณตอนนั้นเนี่ยมีบันทึกถึงเป็นหมื่นชิ้นนะครับ ย้อนกลับไปประมาณ สามสิบปี นะครับหมื่นกว่าชิ้น และเป็นวัตถุที่ซ้ำๆชนิดกันด้วย เพราะฉะนั้นภายหลังเราก็เลยมีเอกสารราชการออกมาว่าให้ เก็บประเภทใดบ้าง นะครับเพราะว่าพอวัตถุซ้ำชนิดกันมากขึ้นเนี่ยมันเยอะเกินไปจนเราเก็บไม่ไหว นะครับลูกกระสุน เป็นหมื่นนัด เป็นแสนนัดก็เก็บไม่ไหวเพราะฉะนั้น พิพิธภัณฑ์ตำรวจก็เลยระบุหลักเกณฑ์ขึ้นมาในการเก็บวัตถุของกลางที่ให้เก็บเข้ามาเป็น วัตถุในพิพิธภัณฑ์นะครับเช่น วัตถุที่ใช้ประทุษร้ายต่อชีวิตนะครับก่อความไม่สงบยกตัวอย่างง่ายๆก็เช่นปืน นะ พวกนี้นะครับอาวุธต่างๆเครื่องมือโจรกรรม งัดเจาะเปิดทำลายนะครับของกลางในคดีที่ประดิษฐ์ขึ้นนะครับอาจจะด้วยพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคดี นะครับเครื่องมือเครื่องใช้ในการวางเพลิง อุปกรณ์ในการปลอมแปลงนะครับธนบัตรปลอมเหรียญปลอม นะครับ วัตถุระเบิดนะครับเครื่องมือผลิตยาเสพติดแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เสพด้วยนะครับอุปกรณ์การพนันแล้วก็ชนิดสุดท้ายก็คือเครื่องหมายและวัตถุที่เป็นสมาคมลับ นะครับในอดีตก็เช่นพวกเอ่อเป็นอังยี่อย่างเงี้ยนะครับเอ่อเครื่องหมายสมาคมนะครับตาสัญลักษณ์ตาประทับพวกนี้นะครับเก็บทั้งหมดนะครับ เมื่อวัตถุ พยานมากขึ้น เริ่มแยกชนิดการจัดเก็บนะครับ แยกชนิดการจัดเก็บยังไม่พอต้องจำแนกประเภทด้วยเริ่มเกิดการเลือกคัด นะครับ วัตถุที่ไม่เป็นคดีทั่วไป เป็นคดีก่ออาชญากรรมทั่วไป ไม่ได้เป็นคดีที่โด่งดังไม่ได้เป็นคดีที่มีความซับซ้อนอาจจะต้องเลือกเข้ามาเก็บใช้นะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในภาพพวกนี้ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ตำรวจวังปารุสกวันนะครับซึ่งจะกล่าวถึงต่อไปว่าเรามาอยู่ณวังปารุสกวันได้อย่างไร นะครับ เมื่อย้ายที่ทำการมาเรื่อยๆนะครับเราเคยอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกรมตำรวจเดิมนะครับเรา เรียกว่าอะไรดีใช้คำให้เข้าใจง่ายเราแฝงอยู่ตามหน่วยต่างๆตามอาคารตามห้อง นะครับใช้เป็นที่จัดแสดง นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เราได้เข้ามาสู่พื้นที่วังปารุสกวัน เพราะว่า ต้องบอกให้ทุกท่านรับทราบตรงกันก่อนว่าคำว่าวังปารุสกวันเนี่ยปัจจุบันมีผู้ที่ ครอบครองพื้นที่อยู่ด้วยกันสามหน่วยงานหนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ตำรวจวังปารุสกวัน สองคือกองบัญชาการตำรวจนครบาล และสามคือสำนักข่าวกรองแห่งชาติ นะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงสำนักข่าวกรองแห่งชาติเนี่ยปัจจุบันได้ดูแลตำหนักชื่อปารุสกวันวังปารุสกวัน ทางฝั่งของพิพิธภัณฑ์ตำรวจมีเนื้อที่ประมาณห้าไร่เศษ ครอบครองทางฝั่งของตำหนักจิตรลดาวังปารุสกวัน นะครับเพราะฉะนั้นวังปารุสกวันใหญ่ๆที่ท่านขับรถไปเนี่ยเจอพระลานพระราชวังดุสิตหรือพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยนะครับซ้ายมือหัวมุมถนนศรีอยุธยาตัดกับถนนราชดำเนินนอกพื้นที่ทั้งหมดนั้นเรียกว่าวังปารุสกวัน ในวังปารุสกวันมีตำหนักสองหลังหนึ่งก็คือ จิตรลดา ซึ่งอยู่ในความดูแลของพิพิธภัณฑ์ตำรวจ และสองก็คือตำหนักที่เป็นชื่อวังด้วย ก็คือตำหนักปารุสกวัน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในความดูแลของสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับอ่ะถ้าเราพูดอย่างนี้จะได้นึกภาพออกว่าตอนนี้เราแยกหน่วยงาน แล้วก็แบ่งการดูแลนะครับพื้นที่ นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับพิพิธภัณฑ์ตำรวจวังปารุสกวันเนี่ยเราเปิดอย่างเป็นทางการนะครับโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเปิดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ของเรามีอยู่ด้วยกันสองอาคารจัดแสดงอย่างที่บอกเนื้อเราดูแลเนื้อที่ห้าไร่เศษนะครับสิ่งที่เราได้มาหนึ่งอย่างแล้วก็เป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไปมากเลยก็คือตำหนักจิตรลดาวังปารุสกวันที่ท่าน ได้ชมนะครับหรือบางท่านก็เคยไปชมแล้วได้ชมหลายครั้งด้วยนะครับบางท่านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอาคารก็คืออาคารชื่ออาคารพิพิธภัณฑ์ตำรวจหรืออาคารกระจก นะครับ ตำหนักจิตรลดาวังปารุสกวันครับ แรกเริ่มเนี่ยนะครับที่จริงเนี่ยตำหนักจิตรลดาวังปารุสกวันเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยสร้าง นะครับให้กับ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก นะครับหลังจาก ล้นเกล้ารัชกาลที่หกได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยก็ทำการแลกเปลี่ยนที่ดิน นะครับแล้วก็ยก ตำหนักจิตรลดาให้กับ เจ้าฟ้าจักรพงศ์นะครับสมเด็จพระเจ้าวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ นะครับ ต้นราชสกุลจักรพงศ์นะครับเมื่อเจ้าฟ้าจักรพงศ์ได้ครอบครอง พื้นที่ทั้งสองตำหนักก็คือทั้งจิตรลดาและปารุสกวันเนี่ยท่านก็ได้ทลายรั้วตรงกลางก็ออกนะครับแล้วก็นำตราจักรแล้วก็กระบองเนี่ยนะครับ ล้อมรอบที่รั้วนั้นนะครับเราก็เลยเรียกว่าวังปารุสกวันจนถึงปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ตำหนักของเราจิตรลดาแล้วก็ปารุสกวันนี้ก็ออกแบบโดยมาริโอตามันโยนะครับนายช่างเอกแห่งกรมโยธาธิการ นะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าสร้างปีสองสี่สี่หกเสร็จปีสองสี่สี่แปด นะครับ ภายในปัจจุบันนะครับเราจัดแสดงเกี่ยวกับ เรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อกิจการตำรวจไทย นะครับรวมถึงนะครับเรามีห้องจดหมายเหตุนะครับให้ท่านไปเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมอันสวยงามนะครับ มีใครเคยไปเยี่ยมชมเรามาแล้วบ้างครับผมจำได้มีหลายท่านเลยครับจำได้เลยนะครับขอบคุณมากครับโอ้โหข้างหลังนะครับจำได้นะครับก็ ทุกท่านก็คงเห็นความสวยงามที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานนะครับของอาคารแรกที่เราจัดแสดงอยู่นะครับ อาคารพิพิธภัณฑ์ตำรวจครับหรือว่า คน ชอบเรียกชื่อเล่นว่าอาคารกระจก เพราะว่ากายภาพด้านนอกเนี่ยทำด้วยกระจกหมดเลยนะครับสูงโล่งโปร่งสบายเดินอย่างเพลิดเพลินนะครับ อาคารนี้แหละครับเป็นที่ เก็บ นะครับวัตถุ ที่เราเลือกคัดจัดแสดงอย่างที่บอก นะครับ วัตถุพยาน รวมถึงปัจจุบันสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุพยานต้องแยกสองอย่างก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราแยกเก็บไปคือ พิพิธภัณฑ์ทางคดี และพิพิธภัณฑ์ที่ไม่เกี่ยวกับคดี ที่พิพิธภัณฑ์ทางคดีก็คือพวกของกลางต่างๆวัตถุพยานต่างๆอย่างที่ผมกล่าวมาแล้วที่ไม่เกี่ยวกับคดีเช่นประวัติศาสตร์ ตัวอย่างรูปแบบเครื่องแบบเครื่องแต่งกายตำรวจประวัติศาสตร์ตำรวจสิ่งของที่ใช้ในราชการตำรวจต่างๆนะครับ มีค้อนตอกหมุดธงชัยประจำหน่วยตำรวจหรือว่าถ้าทางทหารเราจะเรียกธงชัยเฉลิมพล นะครับทางตำรวจเราจะเรียกธงชัยประจำหน่วยตำรวจปัจจุบันค้อนเล่มนี้จัดแสดงอยู่ที่อาคารกระจก นะครับเป็นค้อนที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าใช้ตอกตึงหมุดธงชัย นะครับมีแหวนอัศวินนะครับ มีแหวนอัศวินและ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตำรวจมากมายให้ท่านได้ไป ค้นพบนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับ พอของมากขึ้นเรากลายเป็นที่จัดแสดงวัตถุ แต่ในปัจจุบันเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วด้วยบริบทของสังคม นะครับเพราะฉะนั้นพิพิธภัณฑ์ตำรวจในฐานะที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีมาอย่างยาวนานเราก็ต้องปรับตัวไปตามบริบทของสังคมด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ปัจจุบันเรามีหน้าที่อะไรบ้าง บางคนไปพิพิธภัณฑ์ตำรวจ เออเราจะได้รับคำถามมากมายเลยว่าเอ๊ะ มีคนเคยเข้ามาชมไหมคะ มีคนมาดูบ้างไหมคะ เออเรามีคนมาดูทุกวันนะครับรวมถึงเป็นคณะบุคคลองค์กรทางภาครัฐและเอกชนนะครับเพราะฉะนั้นเรามีภารกิจหน้าที่มากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือการรวบรวมแสวงหาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่แรก นะครับก็คือการแสวงหาเก็บรวบรวมวัตถุนะครับเอกสารเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่มีคุณค่าแล้วก็เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ตำรวจ สองก็คือ ค้นคว้าและวิจัย นะครับ เราอาจจะทำไม่ได้เต็มรูปแบบเหมือนเอ่อทางวิชาการมากนัก แต่ว่าเราพยายามจะทำเอ่อเอกสาร บทความ การรวบรวมงานวิชาการต่างๆนะครับ จัดแสดงประชาสัมพันธ์แน่นอนครับ เราทำอยู่แล้วนะครับ เผยแพร่องค์ความรู้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็คือ พิพิธภัณฑ์ตำรวจไม่ได้อยู่ณที่ตั้งอย่างเดียวนะครับ เรามีภารกิจนะครับ ไปเผยแพร่ความรู้ให้แก่ข้าราชการตำรวจ ประชาชนทั่วไปนิสิตนักศึกษาหรือเอ่อในด้านเฉพาะทางต่างๆ ข้อต่อมาการบริการทางการศึกษาครับ พิพิธภัณฑ์ตำรวจเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ของตำรวจเพียงแห่งเดียวในปัจจุบันที่บุคคลภายนอกเมื่อนึกถึงประวัติศาสตร์ตำรวจจะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังละครเยอะมากเลยครับเอ่อ creative costume ขอเข้ามาดู เพราะว่าพระเอกจะเป็นตำรวจอ่ะหนูจะเลือกให้พระเอกเป็นตำรวจยุคไหนดี ยุคนี้เขาแต่งกายอย่างไรนะครับ เราพร้อมที่จะเป็นเอ่อหน่วยงานที่ทำการบริการทางการศึกษานะครับ เรามีหน้าที่การอนุรักษ์สงวนรักษานะครับ แล้วก็ทำทะเบียนวัตถุให้เป็นปัจจุบันให้เป็นสากลนะครับ สนับสนุนนะครับ สนับสนุนข้อนี้เนี่ยปัจจุบันเราก้าวไกลไปมากเลย นอกจากพิพิธภัณฑ์ในส่วนกลางแล้วนะครับ ปัจจุบันยังมีพิพิธภัณฑ์เฉพาะหน่วย ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ พิพิธภัณฑ์โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เคยมีสถานีตำรวจเอ่อหนองแขมมาดูเพื่อที่จะนำไปตั้งพิพิธภัณฑ์ณที่สถานีตำรวจของเขานะครับ แล้วก็การปรับปรุงพัฒนานะครับ สามอย่างนี้ทุกวันนี้เรามาถึงจุดที่รวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน หนึ่งก็คือเรามีต้นกำเนิดมาจากการเปิดให้ข้าราชการตำรวจ และพนักงานสอบสวนเข้าชมเท่านั้น เข้าชมอะไร เข้าชมวิวัฒนาการของโจรและอาชญากร เหมือนสิ่งของที่เรานำมาจัดแสดงที่ Exhibition นี่ก็คือปืนไม้เท้านะครับ สมัยก่อนเราค้นพบปืนไม้เท้าขึ้นมาเป็นเรื่องแปลกใหม่ในยุคสมัยมากว่าโจรเขามีปืนไม้เท้าแล้วนะ ให้ตำรวจให้พนักงานสอบสวนเข้าไปดูครับ ดูวิวัฒนาการว่าเฮ้ยเขามีรองเท้าเกียร์ที่ใช้ซุกซ่อนเฮโรอีนแล้วนะ เมื่อตำรวจเข้ามาดูตำรวจมีคลังความรู้แล้วครับว่าเมื่อไปเจอรองเท้าเกียร์อ้าวต้องถอดดูแล้วล่ะว่าซ่อนเฮโรอีนหรือเปล่านะครับมีหน้ากากหนังอำพรางใบหน้าบางบางท่านเดินไปที่ตู้แสดงบอกอินทรีแดงอินทรีแดงใช่เลยครับ เรารวบรวมองค์ความรู้เหล่านี้และแรกเริ่มจากการให้ตำรวจและพนักงานสอบสวนเข้าชม ผ่านกาลเวลามานะครับเราเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม ปัจจุบันเรายังมีบันทึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อยู่ว่าคนที่มาชมพิพิธภัณฑ์ตำรวจณตอนนั้นเขียนบรรยายความรู้สึกไว้ว่าอย่างไร อยากให้พิพิธภัณฑ์ตำรวจในอนาคตเป็นอย่างไร นะครับ ทุกวันนี้เราก็ยังอ่านอยู่ว่าเฮ้ย เราอยู่ณจุดนี้มองกลับหันหลังไป เราพัฒนาขึ้นหรือเปล่า เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมนะครับ เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมแล้วปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ ต่างจากการเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมอย่างไร แหล่งเรียนรู้หมายถึงพื้นที่ ที่เปิดให้ไม่ใช่เฉพาะเรา นำเสนอเนื้อหาของเราเท่านั้น เป็นพื้นที่ทำกิจกรรม ของประชาชน องค์กรภาครัฐเอกชน โรงเรียนนิสิตนักศึกษา คณะบุคคลชุมชนทั้งหลาย ซึ่งปัจจุบันเราก็ทำมาตลอดนะครับก็จะเห็นว่า เด็กๆเข้ามาสเก็ตภาพ ที่พิพิธภัณฑ์ ไม่จำเป็นต้อง เป็นผู้ที่สนใจด้านประวัติศาสตร์อย่างเดียวน้องๆที่อยู่ในภาพอาจจะไม่ค่อยได้สนใจนักเรื่องประวัติศาสตร์ของพื้นที่แต่น้องสนใจว่าเฮ้ย วังมันสวย พื้นที่ดี นะครับอย่างนี้เป็นต้นเราก็บูรณาการกันมีตั้งแต่เด็กๆระดับอนุบาลนะครับ จนถึงผู้ใหญ่ นะครับเราก็จัดคอนเทนต์ให้เข้ากับผู้ที่มาเยี่ยมชมเรา นะครับ เรามีเวิร์กช็อปต่างๆตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปทางวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือเราไม่ได้ยัดเยียดความเป็นตำรวจ เข้าไปให้ประชาชนรู้สึกว่าถูกบังคับที่จะต้องมาพิพิธภัณฑ์ตำรวจแล้วฉันจะต้องเสพเรื่องตำรวจ นะครับ กิจกรรมต่างๆเหล่านี้นี่แหละครับ แน่นอนครับเราเป็นพิพิธภัณฑ์หน่วยงานเรามีภารกิจหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์กิจการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วเราไม่สามารถปัดข้อนี้ออกไปได้ แต่กิจกรรมที่จะโยงไปให้คนเข้าใจตำรวจ ให้ตำรวจเข้าใจภารกิจบทบาทหน้าที่ของตำรวจถูกสอดแทรกไว้ในคอนเทนต์และกิจกรรมรวมถึงการบรรยายในพิพิธภัณฑ์ตำรวจครับ คงจะ ไม่กล้าถามเลยนะไม่กล้าถามท่านที่นั่งอยู่ในนี้เลยว่า ถ้าเกิดว่านึกถึงพิพิธภัณฑ์ตำรวจแล้ววันว่างๆ ท่านคิดจะขับรถไปพิพิธภัณฑ์ตำรวจไหมครับถ้าพูดถึงพิพิธภัณฑ์ตำรวจ ไม่ต้องตอบผมตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะเราถูกตั้งคำถามมาเนิ่นนานเหลือเกินนะครับ สิ่งที่เราได้คืออะไรคนไปชมตำหนักจิตรลดาวังปารุสกวัน แล้วก็เออเดินเพลินๆสวยนะ มีเอกอาคารหนึ่งนะครับด้านหลังเกี่ยวกับตำรวจเอาไม่เอาละค่ะกลับแล้วค่ะ กับส่วนหนึ่งลองเข้าไปชมแล้วเปลี่ยนครับดีจังเลย นะครับบางท่าน ไม่เคยรู้เลยว่า ตำรวจทำงานอย่างนี้ด้วยเหรอ ตำรวจมีภารกิจอย่างนี้ด้วยเหรอเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคือ เราต้องอยู่บนมาตรฐานและก็ความเข้าใจเดียวกันว่าเราไม่สามารถทำให้คนทุกคนชอบตำรวจได้ แต่เราสามารถบอกได้ว่าปัจจุบันพิพิธภัณฑ์ตำรวจโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำอะไรอยู่เพื่อสังคม และการทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในอนาคตเราจะทำต่อไปอย่างไร นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้รวมถึงที่ชมอยู่ทางไลฟ์นะครับถ้าไปเยี่ยมชมก็เรียนเชิญเลยนะครับท่านก็จะได้พบกับสองความรู้สึกหนึ่งก็คือความที่ได้ ซาบซึ้งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพื้นที่วังปารุสกวัน นะครับไปดูครับว่าเอ่อเราดูแลโบราณสถาน สมบัติของชาติของท่านอย่างไร นะครับอีกหนึ่ง part เราไปดูครับว่าตำรวจมีเรื่องราวอะไรให้น่าค้นหาและน่าสนใจ นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำไปเรื่อยๆและจะทำต่อไปในอนาคตคือพูดสั้นๆคือไม่ใช่ฉัน อย่างเดียวเท่านั้นไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ตำรวจอย่างเดียวเรากำลังก้าวไปสู่ วี ครับคือเราทุกคน ไปพิพิธภัณฑ์ตำรวจ และได้ ความรู้ได้สิ่งที่ต้องการบางคนอาจจะไม่อยากไปได้ความรู้อยากแค่อยากไปเที่ยวได้ความเพลิดเพลินเราก็ตอบสนองสิ่งนั้นกับท่านนะครับ พิพิธภัณฑ์ตำรวจพยายามตอบสนอง ความเป็นมิวเซียมแบบสากล ในด้านต่างๆ not for profit เราแน่นอนครับเราไม่เก็บค่าเข้าชมใดๆทั้งสิ้นงบประมาณทั้งหมดใช้งบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไม่เก็บค่าเข้าชมเลย นะครับทั้งหมู่คณะและบุคคลทั่วไป นะครับรวมถึงด้านต่างๆเราก็พยายามตัวที่มันยังไม่เป็นสีเรากำลังพยายามทำให้มันเป็นสีชัดเจนขึ้นอยู่ครับ ยั่งยืนอย่างไร ยั่งยืนตอบง่ายๆเลยคำตอบเดียวคือ ทุกคนเข้าไปพิพิธภัณฑ์ตำรวจครับ ไปช่วยกัน เสนอความเห็น นะครับเราได้ มุมจัดแสดงหลายมุมนะครับที่มาจากประชาชนที่ไปชม บางทีเขียนไว้ว่าอาอยากดูวัตถุพยานคดีดังๆจังเลยค่ะ อย่างนี้เป็นต้น อยากให้มีจัดกิจกรรม ประกวดวาดภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราเรารับฟังความเห็นที่แตกต่าง รับฟังเสียงที่แตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะก้าวไปสู่ความยั่งยืนได้โดยที่ เราจะ รับฟังเสียงที่แตกต่าง เราจะนำความคิดเห็นของประชาชนนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ไป ดูเราเนี่ย นะครับนำมาพัฒนา จะได้มากน้อยไม่เป็นไรครับ แต่เราทำอยู่ทุกวัน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีพิพิธภัณฑ์ไทยครับ A Passage to Wisdom พิพิธภัณฑ์ตำรวจเราก็จะ Passage to Wisdom เหมือนกัน เพราะที่จริงเนี่ย Wisdom เนี่ยเรา Wisdom มาตั้งแต่ สองสี่เจ็ดสาม แล้ว เพราะเริ่มต้นมาคือเรารวบรวมวัตถุพยานเพื่อให้ศึกษา นะครับ อันนี้เป็นคำสำคัญเลยคือเราเริ่มต้นมาจากการให้การศึกษาก่อน แล้วจนถึงปัจจุบันเรากลายเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นพิพิธภัณฑ์ตำรวจวังปารุสกวันครับ อังคารถึงศุกร์ สิบโมงเช้า สิบนาฬิกานะครับ ถึง สิบหกนาฬิกา ท่านสามารถเข้าไปได้เลย ด้านในมีที่จอดรถเรียบร้อย ไม่เสียค่าเข้าชมใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ผมก็คงจะเป็น เรียกว่าเป็นผู้แทนของหน่วยงานที่จะ สามารถพูดกับท่านได้ว่าพิพิธภัณฑ์ตำรวจ ต้อนรับประชาชน คณะบุคคลองค์กร ทุกส่วนทุกกิจกรรมที่ไม่ขัดต่อเอ่อเป้าหมายของเรานะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือแหล่งเรียนรู้ที่ไม่แสวงหาผลกำไรทางเชิงพาณิชย์ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เข้าไปเยี่ยมเราครับ แล้วก็เข้าไปทำให้มีเป็น V จนถึง stage สุดท้ายนะครับ ขอบคุณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับ ขอบคุณสำนักพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑสถานนะครับ แล้วก็ขอบคุณกรมศิลปากร ขอบคุณพิพิธภัณฑ์เหล่าทัพเครือข่ายนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสพิพิธภัณฑ์ตำรวจวังปารุสกวันได้มา ชวนคุยในวันนี้นะครับ มี feedback อะไรส่งไปหาเราที่เพจ Facebook รวมถึง ไลน์ แอด Police Museum ได้นะครับ รับฟังเสียงที่แตกต่างของทุกคน แล้วก็หวังว่าเราจะไปสร้างแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ตำรวจวังปารุสกวันให้ก้าวไปสู่อนาคตด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ